อ่าวันนี้นะครับจะมาทำซี่โครงหมู ย่าง พริกไทย เดี๋ยวเอาไปล้างก่อน ล้างก่อน ล้างเลย ล้างเกลือนะครับ ล้างให้สะอาดเลยนะ
อืม
มาตำเครื่องปรุงกันนะครับเครื่องเครื่องหมัก กระเทียมครับ หนึ่งหัว ใส่เลย ตำก่อน ตำให้ละเอียดเลยนะ เดี๋ยวครับ เอาแบบละเอียดละเอียดเลยครับจะได้เข้าเนื้อ นี่ผมจะปรุงลงไปเลย ครับ ทีนี้ก็เอาพริกไทยใส่นะพริกไทย พริกไทยขาว โอเคครับ ได้น่าจะได้แล้วนะ นี่ไปใส่หมู โอเค โอเคครับในทีนี้ก็ใส่ รสดี
เขาเรียกของตรง อืม
ผงปรุงรส ไม่ออก เกลือนะครับผมใช้เป็นเกลือชมพูเกลือฮิมาลายัน ใส่ไปนิดนึง โอเค อันนี้เพิ่มความหอมของพริกไทยดำนะครับผม เมื่อกี้ผมตำเป็นพริกไทยขาวนะ ใส่พริกไทยดำไปด้วย โอเคครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับนิดนึง เพิ่มความหอม ซอสหอยครับ นิดนึง โอเคครับเดี๋ยวคลุกเคล้าขออนุญาตใช้มือนะครับทำกินเอง เดี๋ยวมี เพื่อนมาคอมเมนต์อีกนะครับว่า ผมอนามัยโลกอะไรไม่รู้ครับ ทำกินเองครับไม่ต้อง อะไรมากมายนะครับ ครั้นนี้เข้ากันเลย แล้วก็ผมจะหมักไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับเดี๋ยวเอามาย่างเตาถ่าน โอเคครับผมจะหมักทิ้งไว้ ประมาณยี่สิบนาทีถึงหรือว่าสามสิบนาทีครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเอามาย่างต่อ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันอีกที ครับ ระหว่างที่รอหมูนะครับ หมูผมหมักไว้ผมจะนึ่งข้าวไว้รอเลย เป็นกับข้าวก็ดีกับแกล้มก็ดีนะครับ เตาถ่านหรือว่าแก๊ส
แล้วแต่
โอเค เดี๋ยว ฝากเนี่ยไว้ ฝากไว้ก่อน โอเคครับ นี่ก็ได้หมักมา ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเอาไปย่างกันต่อเลย ไปย่างเตาถ่าน ที่ดี ผมจะย่างเตาถ่านนะครับ ไปหน่อย ดูบรรยากาศ หลังบ้านนะครับลมแรงมากวันนี้ ย่างไฟอ่อนๆนะครับเดี๋ยว ซี่โครงหมูจะไหม้นะครับ คลุกคลุกพริกไทยกระเทียม ได้อีกนะเนี่ย ใส่เยอะเลย ย่างหอมๆราดไป ย่างเหลืองๆเลยนะครับ เหลืองเอิมเติม บางคนจะถามว่าเหลืองเอิมเติมคืออะไรครับ เหลืองเอิมเติม มันก็คือเหลืองๆนะครับ แบบว่าภาษาอีสานนะครับ กระเทียม น้ำหมัก ลมแรงมากครับวันนี้ นี่เป็นผักที่ผมปลูกไว้ทำกินเองนะครับ พวกพริกพวก กะเพรานะครับ ใบมะกรูด สีสันเริ่มใช้ได้นะ เหลืองเหลือง เหลืองอ้อยห้อย อืม ได้การอยู่นะครับเนี่ย เหลืองเหลือง น่ากินมากเลยครับ เดี๋ยวจะทำน้ำจิ้มแบบเด็ดๆเลยนะครับ อีกนิดนึง ใกล้ละ โอเคครับ นี่ก็ สุกแล้วนะครับเนี่ย เหลืองแล้ว ทานเลย อืม น่ากินมากครับ เดี๋ยวไปทำน้ำจิ้มกันนะครับ ทำน้ำจิ้มกันต่อ นี่ครับ เครื่องน้ำจิ้ม พริกจินดาแดงนะครับ กระเทียมรากผักชี มะนาว น้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ นี่ครับ พริกจินดาแดงนะครับ ประมาณสิบเม็ด กระเทียมรากผักชีนะครับ เดี๋ยวตำมันก่อนนะ ครับ นะครับ ประมาณ นิดนึงครึ่งช้อน โอเค มะนาวครับ อืม จี๊ดจ๊าด น้ำปลาครับผม ใส่น้ำ น้ำอุ่นนิดนึงนะครับ โอเคครับตักใส่ถ้วย ต้นหอมนะครับ เรามาหั่นกันซี่โครง อืม น่ากินมากครับ มานะครับกินข้าวครับ เสร็จแล้วครับเออย่างซี่โครงหมูพริกไทยนะครับ หอมๆครับ กับข้าวเหนียวครับ กล้วยก็มีนะครับ อืม ชิมก่อนนะครับ เยิ้มๆเลยนะครับ อืม นุ่มมากครับ ใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่วยกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ